สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาสอนวิธีสร้างโนเอลจาก Genshin Impact ใน Mini World อยากดูไหมคะ ไม่ต้องพูดเยอะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า สร้างเสร็จแล้ว มาสร้างกันเลย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ